ครับเียอย่างนี้ครับว่าจากภาวะวิวกฤตในจีนเนี่ยซึ่งไม่ได้ไทยมีผลกระทบมาถึง2ปีกว่านโยบายรัฐบาลในขณะนี้ต้องการพริกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศนะครับโดยให้การท่องเที่ยวเป็นตัวนำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารับสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับโดยจะจัดอีเวนต์ใหญ่ขึ้นมาในประเทศไทยและอีเวนท์ที่สำคัญก็คือสปอร์ตทวริซึ์นะครับในการแข่งขันมอเตอร์จีพีครั้งนี้ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่ที่สุดข,ของประเทศไทย นะครับซึ่งเคยจัดมาแล้ว2ปีเนี่ยเราประสบความสําเร็จอย่างมากไม่ว่าจะเป็นที่กล่าวขานว่าเป็นการแข่งขันมอเตอร์จีพีที่สนุกที่สุดมีความสุขที่สุดนะครับมีผู้ชมมากที่สุดในการแข่งขันยี่ส็ดสนามทั่วโลกในปริทินของการแข่งขันกีฬามอเตอร์จีพีนอกจากนี้นะครับได้รับการโหวตจากสื่อมวลชนก็ดีผู้ชมก็ดีตลอดจนผู้แข่งขันว่าเป็นสนามที่ดีที่สุดในยี่สสนามของโลกนะครับนอกจากนี้เนี่ย ยังสร้างเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศไทยอย่างมหาศาลไม่น้อยกว่า6000ล้านบาททั้งทาง,ทงตรงและทางอ้อมนะครับที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย m o t ต GP นั้นมีผู้ชมนะครับในโซเชียลมีเดียเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกในขณะนี้เราสามารถถ่ายทอดไปยังประเทศต่างๆถึง207ประเทศด้วยกันมีผู้ชมพร้อมกันถึง800ล้านคนซึ่งไม่มีบิ๊กอีเวนต์อันไหนที่ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยเท่าบิ๊กอีเวนต์นี้เพราะฉะนั้น Mo t ต GP เนี่ย ตอกย้ําถึงความสําเร็จตอกย้ําถึงความคุ้มค่าของการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนไปชมการแข่งขันมอเตอร์ GP นะครับที่บุรีรัมในวันที่30กันยายนถึงวันที่2ตุลาคมนะครับเราจะแสดงให้ชาวโลกให้เห็นว่าคนไทยนั้นมีความสามารถคนไทยนั้นมีศักยภาพในการจัดอีเวนต์ใหญ่ๆดับโลกไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ ก็เราเชื่อมั่นในมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการใส่แมสเว้นระยะห่างต่างๆนะครับแล้วก็มาตรการของโรงพยาบาลมาตราข,ของสาธารณสุขต่างๆนะครับเชื่อมั่นว่าคงไม่เกิดการแพร่ระบาดอะไรขึ้นมานะครับรู้สึกตื่นเต้นครับถือได้ว่าและความสนใจจากทุกท่านนะครับถือได้ว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีผู้ชมสนใจมากนะครับคุ้มค่ากับการลงทุน คุ้มค่ากับการสนุนของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและภาครัฐครับสุดท้ายนี่ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวไทยหรือนักท่องเที่ยวต่างประเทศมาชมการแข่งขันที่สนุกตื่นเต้นและมีความสุขนะครับได้สอดคล้องกับวิถีชีวิตคนไทยด้วยขอมาเชิญชม MotoGP ที่จังหวัดบรีร์ในวันที่30ตุลาคมถึงวันที่30กันยายนถึงวันที่2ตุลาคมครับ